สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดเลยอุณหภูมิเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้อุณหภูมิสูงมาตลอดถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสโดยเช้าวันนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงภูเรือ แปด องศาเซลเซียสขณะที่ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆตามยอดภูก็สวยงามไปด้วยหมอกซึ่งที่วนอุทยานหริรักษ์อำเภอเมืองแหล่งท่องเที่ยวของสายแคมป์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์แคมปิ้งริมอ่างเก็บน้ำกันเป็นอย่างมากโดยฝนที่ตกลงมาส่งผลให้มีหมอกลอยขึ้นเหนือน้ำสวยงามคล้ายกับหน้าหนาว ส่วนที่แหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวภูค้อน้อยบ้านบุ่งอำเภอนาแห้วบรรยากาศก็ไม่ต่างจากช่วงฤดูหนาวซึ่งทะเลหมอกที่ขาวโพลนไปแบบสุดลูกหูลูกตาท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามโดยเช้าวันนี้ค่ะยอดภูค้ออุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนในวันนี้ว่าสภาพอากาศทั่วไทยอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสี่ องศาด้วยค่ะ